สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง แรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสได้ สอง สามารถระบุผลของแรงที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ และ สาม มีความใฝ่เรียนรู้ รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ แรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ การดึงหรือการผลัก เป็นการออกแรงที่เกิดจากวัตถุหนึ่งกระทำกับอีกวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสองอาจสัมผัสหรือไม่ต้องสัมผัสกัน เช่น การออกแรงโดยใช้มือดึงหรือการผลักโต๊ะให้เคลื่อนที่เป็นการออกแรงที่วัตถุต้องสัมผัสกัน แรงนี้จึงเป็นแรงสัมผัส แรงคือสิ่งที่กระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงไป เช่น ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ วัตถุเปลี่ยนทิศทาง วัตถุเปลี่ยนรูปร่าง ซึ่งแรงมีหน่วยเป็นนิวตัน มีสัญลักษณ์แทนหน่วย คือตัว เอ็น ชนิดของการออกแรง มีดังนี้ แรงดึง เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา แรงผลัก เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ออกจากตัวเรา ผลของการออกแรงกระทำต่อวัตถุ มีผลให้วัตถุเคลื่อนที่ในลักษณะต่างๆ ดังนี้ วัตถุที่หยุดนิ่งเกิดการเคลื่อนที่ เช่น การออกแรงแตะลูกฟุตบอลที่วางอยู่ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่เร็วขึ้น โดยออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกับที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ เช่น การออกแรงแตะลูกฟุตบอลที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ไปข้างหน้า ก็จะทำให้ลูกฟุตบอลเคลื่อนที่เร็วขึ้น วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่ง โดยออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกับที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ เช่น การออกแรงหยุดลูกฟุตบอลที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยมือ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีการเปลี่ยนทิศทางโดยออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางเดียวกับที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่เช่นการออกแรงโหม่งลูกฟุตบอลหลบผู้ต่อสู้ แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสแรงสัมผัสคือการออกแรงของวัตถุหนึ่งกระทำต่ออีกวัตถุหนึ่งโดยวัตถุทั้งสองมีการสัมผัสกันเช่นการดึงเชือกจูงม้าการผลักเปิดประตู แรงไม่สัมผัสคือการออกแรงของวัตถุหนึ่งกระทำต่ออีกวัตถุหนึ่งโดยวัตถุทั้งสองไม่มีการสัมผัสกันเช่นใบไม้ร่วงจากต้นไม้ลงสู่พื้นโดยเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่ดึงดูดวัตถุบนโลกให้เข้าสู่ศูนย์กลางโลก จากเนื้อหาที่เราได้ศึกษามาเรามาช่วยกันสรุปกันดูนะครับว่าเราได้ความรู้อะไรไปบ้างแรงคือสิ่งที่กระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงไปซึ่งแรงมีหน่วยเป็นนิวตันชนิดของการออกแรงมีดังนี้คือหนึ่งแรงดึงและสองแรงผลักนอกจากนั้นยังมีแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส วันนี้เวลาของเราก็หมดลงไปแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย